ทำยังไงนะ ใครเรียกร้องความสนใจ เจ็บมือ เจ็บมือ ก้าวเจ็บมืออะไรไหนเป่าเป่าแล้วเป่าเป่า เป่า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 มา ไหนไหนไหนมา
ได้เลย
โอ้ โมโหแล้วโมโหแล้วเอาตีพ่อทำไม โมโหแล้วเอาตีตีตีพ่อทำไมนะเห็นไหม นะ โมโหแล้ว
มู
โมโห ก้าวโมโห นะตีพ่อทำไม เจ็บมือไหมลูก เจ็บมือโอ้ยเจ็บมือเป่าไหมโอ้ ก็ก้าวงอแง เอาโมโห โมโหเอาทำร้ายตัวเองทำไมอ่ะ ตึง อึ้ง เย้ยอะไรพังเอาล้ม ล้มแล้วเอาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น
น้อง
ก้าวล้ม